สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยามสายๆนะคะ อากาศเย็นๆเนาะ <laughs> เช้าๆ ไม่ว่าเช้าว่ากลางคืนโอ้ยอากาศเย็นมากเลย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้น้ำมีมีดสำหรับพกพานะคะของหลวงพ่อเดิมเนาะนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีด สำหรับแบบเรา พกพาหรือว่าเอาใส่กระเป๋านะคะ เดินทางไปไหนมาไหนได้หรือไว้หน้ารถนะคะ ทุกท่านนะคะไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ พกพาบูชาไปแล้วก็เอาติดกระเป๋านะคะอาราธนาศีลตั้งนะโมสามจบระลึกถึงท่านนะคะ ทุกท่านนะคะ บูชาไปแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานนะคะ ทุกให้ท่านปกปักรักษาป้องกันภัยเนาะนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งเป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านที่เอามาทำด้ามแล้วฝากได้เนาะนะคะ ก็จะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านนะคะ ค่ะ ข้างก็แน่นนะคะ กระดูกงูร่องเลือดก็จะสวยงามนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ กนกดอกไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ กระทัดรัดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ กระทัดรัดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมท่านนะคะ มาชมเล่มที่2กันเลยนะคะ อันนี้ก็6นิ้วนะคะ6นิ้ว ครึ่ง6นิ้วตีซะ6นิ้วครึ่งเนาะขาดอยู่นิดเดียวนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะรัดด้วย ทองเหลืองนะคะทองฝาบาทเนาะนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงกลั่นเลยค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นไม้คูณเนาะเป็นไม้มงคลนะเป็นแก่นนะคะ เป็นแก่นไม้คูณนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ จะออกเหลืองๆนะคะ จะออกเหลืองๆเนาะนะคะ เป็นแก่นไม้คูณนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เสมาใบโพเต็มใบเช่นกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ถ้าเป็นเล็กๆอย่างนี้ส่วนมากจะเป็นน่องสิงกับเสมาใบโพเต็มใบนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ช่างคู่บุญคู่บารมีของหลวงพ่อท่านเนาะนะคะช่างสอนช่างชิมนั่นเองนะคะรอยซ้อรอยตอกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใช้มือนะคะใช้สิ่วเล็กๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ค่อยเซาะค่อยตอกนะคะดูง่ายนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นช่างมีฝีมือมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะที่ทำออกมาให้เรา ได้ชมนะคะ ออกมาให้เราได้บูชานะคะ มีหลายลายนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีหลายลายไม่ว่าน่องสิงโพครึ่งใบโพเต็มใบแล้วก็เทพสัตราจากนารายณ์นาคเกี้ยวนะคะ มีหลายลายเลยนะคะ ที่ช่างสอนช่างชิมท่านทำออกมานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ บางท่านก็จะชอบลายหน้าเกี้ยวเนาะลายหน้าเกี้ยวก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงถ้าเป็นเล็กๆอ่ะ ก็จะตอก ยากหน่อยนะคะ ก็จะตอกยากหน่อยอันนี้ก็จะเป็นโพนะคะโพสมัยก่อนเนาะนะคะ อันนี้ก็จะใช้ สิวค่อยเสาะค่อยตอกเลยค่ะนี่ก็กระหนกดอกไม้ก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างไม่ขัดแต่ไม่สั่นไม่คลอนนะคะทุกท่านนะคะ ลองเลือดนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะรอยเซาะรอยตอกเอานะคะ ก็จะเป็น ลายโพนะคะทั้ง3ใบเลยแล้วก็มาดูเล่มที่4เนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเช่นกันนะคะด้ามรวมฝักก็8นิ้วกว่าๆเนาะนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นสำหรับพกพานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะรัดด้วยทองเหลืองนะคะ ทองฝาบาทนั่นเองถือว่าเป็นมงคลนะคะทุกท่านเป็น แบบว่าเป็นเหล็กที่รัดกลั่นนี่ก็เป็นของมงคลนะคะเป็นทองฝาบาทนะคะเป็นที่ สิ่งที่สูงนะคะทุกท่านคือเป็นฝาบาทนะคะเขาเรียกทองฝาบาทเนาะหรือว่าทองเหลืองนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นลายนาคเกี้ยวนะคะ นาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นาคเมตตามหานิยมนะคะ มีคนเคารพเกรงขานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นอันนี้เป็นฝีมือช่างสอนนะคะเนี่ยค่ะเป็นนาคฝีมือช่างสอนนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ออกมาสวยงามนะคะ นะคะ ข้างไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมาได้เลยเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะทุกท่านนะคะ 0813356928 นะคะหรือว่าสะดวกโทรตรงมาคุยกับน้ำเลยก็ได้นะคะ น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะทุกท่านนะคะ น้ำขอฝากขอบคุณมากๆนะคะนี่ค่ะ9นิ้วด้ามลมฝัก9นิ้วนะคะอันนี้ก็จะเป็น ที่เขาเจาะแล้วก็อัดไว้นะคะทุกท่านนะคะสมัยก่อนก็จะทำแบบนี้นะคะ บางครั้งก็จะเป็นหวายรัดนะคะบางครั้งก็จะเป็นเชือกไนล่อนหรือว่าทำตอกเจาะอย่างนี้นะคะทุกท่านนะคะ เขาก็จะใช้ไอ้ไม้อัดเข้าไปนะคะ อันนี้ด้ามก็จะเป็น ทรงรูปมะเฟืองนะคะทุกท่านนะคะเป็นทรงรูปมะเฟืองเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายน่องสิงนะคะทุกท่านนะคะเป็นลายน่องสิงนะคะ นี่ค่ะเป็นมีดหลวงพ่อท่านจะมีหลายลายนะคะทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อนะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะ กระดูกงูร่องเลือดสวยงามมากๆนะคะกนกดอกไม้นะคะสันมีดหนามากๆเลยนะคะทุกท่านนี่ค่ะ สันมีดหนานะคะใบเป็นใบมีดหนานะคะทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยถ้าสะดวกก็โทรมาคุยกันได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ ทุกน้ำก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ